ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast ณ บัดนี้ ข่าวลือกระแสวิเคราะห์ เสียงคาดการณ์เกี่ยวกับคิมจองอึนแห่งเกาหลีเหนือแรงขึ้นทุกวันครับ เช้าวันนี้เอง ร้อนเลยครับใน Twitter ในเวยป๋อเวยป๋อก็คือ Twitter ของจีน เพราะว่ามี คนข่าวฮ่องกง ที่เป็นรองผู้อำนวยการของสถานีดาวเทียมของฮ่องกง เขียนในเวยป๋อครับ บอกว่าแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือมากคนหนึ่งบอกกับเขาว่า คิมจองอึนเสียชีวิตแล้ว เมื่อวานนี้ก็มีสื่อญี่ปุ่นออกมาบอกว่า แหล่งข่าวบอกกับสื่อญี่ปุ่น ว่าคิมจองอึนเป็นผักไปแล้ว เรื่องนี้ ก่อนหน้านี้สักสามวัน ซี เอ็น เอ็น ของอเมริกาอ้างข่าวกรองของ สหรัฐ ว่า คิมจองอึน หลังจากผ่าตัดหัวใจเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายนนั้น มีอาการน่าเป็นห่วงอยู่ใน ไอ ซี ยู gravely ill คำว่า gravely ill แปลว่าป่วยหนัก แต่ว่า วันเดียวกันนั้นข่าวกรองเกาหลีใต้ก็บอกว่าไม่มีร่องรอยไม่มีวี่แววข่าวนี้อะไรชัดเจน แต่ต่อมาก็มีข่าวเมื่อวานนี้เองเช่นกันขณะที่มีข่าวสื่อญี่ปุ่นบอกว่าคิมจองอึนเป็นผัก ก็มีข่าวสวนออกมาจากรอยเตอร์สำนักข่าวรอยเตอร์บอกว่า จีนได้ส่งคณะแพทย์ คณะหนึ่งจากปักกิ่งไปเปียงยาง เพื่อดูแลให้คำแนะนำกับคณะแพทย์เกาหลีเหนือ หลังจากที่คิมจองอึนผ่าตัดหัวใจนี่ครับ ข่าวหลายกระแสนี้ ไม่ใช่เป็นการลอกข่าวกันแน่นอน แต่เป็นข่าวที่มีการตรวจอย่างละเอียด เหตุผลที่ทำให้กระแสข่าวนี้มีน้ำหนักและมี การ ต่อกระแสต่อยอดกันไปเรื่อยๆเพราะว่า วันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมานั้น เป็นวันที่ปกติแล้วจะเป็นวันสำคัญที่สุดวันหนึ่งของเกาหลีเหนือ เพราะเป็นวันครบรอบวันเกิดของคุณปู่ของคิมจองอึน คิมอิลซุงซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งเกาหลีเหนือ เป็นวันชาตกาลครบหนึ่งร้อยแปดปี ของคิมอิลซุง ปกติวันที่ สิบห้า เมษายนนั้นทั้งประเทศเกาหลีเหนือเนี่ยจะมีการเฉลิมฉลองกันรำลึกถึง ผู้ที่คนเกาหลีเหนือเรียกเป็นพระเจ้าทีเดียวครับ เป็น Supreme Leader เป็น our great leader เป็นผู้นำสุดยอด เป็นผู้ที่สร้างชาติขึ้นมา และคิมจองอึนเนี่ยในฐานะเป็นหลานเนี่ยก็จะทำเป็นงานใหญ่ประจำทุกปี แต่ปีนี้ไม่ปรากฏตัวครับ งานก็ยังมีอยู่แต่เป็นงานที่ไม่อลังกาครึกโครมเหมือนกับทุกปี และเมื่อตัวผู้นำใหญ่อย่างคิมจองอึนไม่ปรากฏตัวเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นของการแพร่กระจายของข่าวลือ ยิ่งเมื่อมีข่าวออกมายืนยันค่อนข้างยืนยันว่าผ่าตัดวันที่ สิบสอง ห่างกันเพียง สาม วันจากวันงานใหญ่เนี่ยก็ทำให้กระแสพัดแรงไปทั่วโลกเลยครับ ข่าวกรองก็ตรวจสอบทันที คนที่อ้างว่าเป็นเพื่อนซี้กับคิมคนหนึ่งก็คือโดนัลด์ทรัมป์นักข่าวก็ถามโดนัลด์ทรัมป์โดนัลด์ทรัมป์บอกไม่มีหรอกข่าวนี้ลือกันไป แสดงว่าโดนัลด์ทรัมป์ไม่ได้มีสายตรงกับคิมจองอึนอย่างที่อ้างกัน เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดต้องรู้ว่าเพื่อนคิมเนี่ยผ่าตัด และเพื่อนคิมถ้าไม่ปรากฏตัวในงานสำคัญระดับชาติอย่างนี้ก็ต้องมีเหตุผล ก็เป็นไปได้ครับว่ากำลังฟื้นจากการผ่าตัดหัวใจ ก็อาจจะมีเหตุผลชัดเจนว่าหมอยังไม่ให้ไปทำกิจกรรมเช่นนี้ แต่ลือกันถึงขั้นเสียชีวิต ลือกันถึงขั้นว่าเป็นผักไปแล้วนั้นไม่ธรรมดา ไปถึงโน่นเลยครับ สำนักข่าวญี่ปุ่น สำนักข่าวอเมริกัน สำนักข่าวเกาหลีใต้เนี่ยก็วิเคราะห์กันเลยว่าใครจะเป็นทายาทรับช่วงต่อ ถ้าหากข่าวลือนี้เป็นจริง นี่ครับถึงขั้นที่ว่าคิมซึ่งอายุแค่ สามสิบหก เองนะครับปีนี้ แล้วขึ้นมาเป็นผู้นำสูงสุดแทนพ่อเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ก็ เก้า ปีนี้เอง แต่ว่าคนที่จะขึ้นมาเนี่ยก็มีการวิเคราะห์กันแล้วว่าใครน่าจะมาแทนได้ ส่วนใหญ่ครับนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เลย มองไปที่น้องสาวครับ เราจะเห็นข่าวเรื่องของน้องสาวเนี่ยเกาะติดอยู่กับคิมจองอึนตลอด ไม่ว่าจะไปประชุมสุดยอดกับทรัมป์ที่สิงคโปร์หรือที่ฮานอยสองครั้ง เราก็จะเห็นคิมโยจองเนี่ยติดตามใกล้ชิด เป็นคนยื่นเอกสารให้เซ็น พูดง่ายๆคือเป็นคนเกาะติดผู้นำเป็นที่ปรึกษาส่วนตัว และก็มีตำแหน่งแห่งหนอยู่ในโพลิตบิวโรหรือกรมการเมืองซึ่งมีอำนาจสูงสุดของพรรคคนงานแห่งเกาหลีเหนือ ที่นั่นเขาไม่ใช้คำว่าเป็นพรรคคอมมิวนิสต์ เขาใช้คำว่าเป็นพรรคแรงงานแห่งชาติ ก็มีพรรคเดียวแหละครับ ถึงขั้นที่มองว่าทายาทเป็นใครทั้งๆที่อายุแค่สามสิบหกคิมนี่นะครับ ก็แสดงว่ามันต้องมีเบาะแสอะไรบางอย่างเช้านี้ผมเห็นใน Twitter มีนักข่าวอเมริกันคนหนึ่งเนี่ยที่เขาเขียนหนังสือเกี่ยวกับประวัติของคิม เป็นนักข่าวผู้หญิงครับ และเขียนใน Twitter เลย จะเป็นการเขียนเพื่อจะสร้างพาดหัวหรือว่าจะ ต้องการจะส่งสัญญาณอะไรก็ไม่ทราบบอกว่า ตอนนี้จับตาดูทีวีเกาหลีเหนือว่าพิธีกร จะใส่ชุดดำออกมาอ่านข่าวหรือเปล่า เขาพูดอย่างนี้เลยนะ เขาบอกว่าสัญญาณแรกที่จะยืนยันว่าคิมจองอึนเป็นอะไรหรือไม่เนี่ย ต้องดูทีวีของเกาหลีเหนือเลยแล้วคนอ่านข่าวเนี่ย ใส่ชุดสีอะไร ถ้าเป็นชุดสีดำแล้วก็ยังไม่ทันประกาศอ้าปากประกาศก็ต้องเข้าใจแล้วว่า คิมไม่อยู่แล้ว แต่ว่านี่ก็คือ วิธีการหาข่าวที่ ยากลำบากพอสมควรครับสำหรับนักข่าวทั่วโลกเพราะว่ามันไม่มีวิธีเช็ค ไม่มีวิธีตรวจสอบไม่มีวิธีโทรไปหาโฆษกรัฐบาลหรือว่าแหล่งข่าวใกล้ชิดเหมือนกับประเทศอื่นๆอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันก็ต้องมีร่องรอยมีสัญญาณอะไรบางอย่าง แต่ว่าสำหรับเกาหลีเหนือแล้ว เป็นประเทศที่ ล็อกดาวน์เต็มๆล็อกดาวน์นี่โดยไม่ต้องมีโควิด สิบเก้า มาก่อนหน้านี้ก็ล็อกดาวน์คือปิดทุกประตูครับ ไม่สามารถจะตรวจสอบข่าวได้ ฉะนั้นข่าวกระแสจากญี่ปุ่นก็ดีจากจีนก็ดีเนี่ย จากอเมริกาเองก็ดีเนี่ย มีน่าจะมี มูลในระดับหนึ่ง ยังไม่มีใครกล้าฟันธงนะครับว่าคิมจองอึนตายแล้วหรือยัง แต่ถ้าคิมจองอึนตายเนี่ยมันก็จะมีผลกว้างไกลมากต่อการเมืองระหว่างประเทศ หนึ่งถ้าคิมเป็นอะไรไปเนี่ยแล้วคนที่สืบทอดต่อมาไม่ได้มีบารมี เพียงพอในการบริหารประเทศ สิ่งที่คนเคยกลัวตอนที่คิมขึ้นมาใหม่ๆคิม น้อยเนี่ยก็คือว่าเอ๊ะกองทัพจะยอมรับเขาไหม ปัญญาชนจะยอมรับเขาไหมจะมีการรวมตัวกันยึดอำนาจไหม และสิ่งที่คิมกลัวที่สุดคืออเมริกาจับมือกับเกาหลีใต้และญี่ปุ่นเนี่ย เก็บเขา โค่นเขา โดยการกระตุ้นให้เกิดกลุ่มคนที่ พอไม่พอใจและพร้อมจะร่วมรวมมือกับอเมริกาญี่ปุ่นเพื่อที่จะโค่นเขา ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งก็ตาม แต่พอทรัมป์ยอมเจอกับคิมคิมก็โล่งอกไประดับหนึ่งว่าเอาละอย่างน้อยที่สุดอเมริกาก็จะไม่ใช้วิธีการแบบที่อเมริกาทำกับผู้นำหลายประเทศด้วยการรุกเข้าไป จัดการ ถ้าไม่ใช่เป็นการไปสร้างกลุ่มเพื่อโค่นอำนาจ ก็จะใช้วิธีการกดดันทั้งการค้าทั้งการเมืองถึงขั้นที่ส่งทหารหน่วยปฏิบัติการพิเศษไปจับตัว และก็สังหารก็เกิดเกิดมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นที่อิรัก ซัดดัมฮุสเซน หรือว่าที่ลิเบีย กัดดาฟีก็โดนมาแล้ว คิมกลัวที่สุดตรงนี้ ดังนั้นพอคิมเป็นเป้าของข่าวลือเช่นนี้เนี่ย ก็มีการมองต่อไปเลยครับว่าถ้าหากน้องสาวขึ้นมาแล้วน้องสาวยังไม่ได้สามารถสร้างบารมีฐานอำนาจเพียงพอ การเมืองเกาหลีเหนือเนี่ยจะเปลี่ยนไปอย่างมีนัยยะสำคัญเลยครับ จะพูดง่ายๆคือทั้งเกาหลีใต้ญี่ปุ่นยังไม่พร้อมสำหรับความเปลี่ยนแปลงด้วยซ้ำไป เพราะว่าเป็นเพื่อนบ้าน แล้วถ้าคนเกาหลีเหนือเปลี่ยนจะเปลี่ยนไปทิศทางไหนก็ไม่แน่ใจ เราไม่เคยรับรู้เลยครับว่ามีมือขวาของคิมในกองทัพที่มีอำนาจ พอที่จะก้าวขึ้นมารับช่วงต่อหรือยึดอำนาจ และยังรักษาให้เกาหลีเหนือเป็นแบบคอมมิวนิสต์เต็มพิกัดอย่างที่เป็นมาตลอดหรือไม่ หรือหน่วยงานข่าวกรองญี่ปุ่นเกาหลีใต้อเมริกาที่เป็นพันธมิตรมาตลอดเนี่ยจะทำงานร่วมกันเพื่อที่จะสร้างให้เกิดการสืบทอดอำนาจกันวิธีไหน แต่อย่าลืมนะครับว่ายังไงก็ต้องปรึกษาจีนครับ เพราะว่าจีนกับเกาหลีเหนือนั้นใกล้ชิดกันมากกว่าญี่ปุ่นเกาหลีใต้อเมริกามีกับคิมจองอึนแน่นอน จีนไม่พูดอะไรเลยครับ จีนยังไม่มีการแสดงความคิดเห็นหรือออกข่าวใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวข้องกับชะตากรรมของคิมจองอึน ที่ผมตั้งข้อสังเกตก็คือว่าถ้าหากข่าวลือนี้ไม่จริงเนี่ยคิมจะต้องออกข่าวไปทางใดทางหนึ่ง เพื่อที่จะเห็นว่าเขายังมีชีวิตอยู่ เพราะการที่ปล่อยข่าวว่าเขาเป็นผักก็ดี เขาเสียชีวิตไปแล้วก็ดีเนี่ยมันทำให้เกิดความขัดแย้งในระดับนำของเกาหลีเหนือได้ ต่างคนต่างจ้องกันมาแล้วล่ะ แต่ว่าไม่มีใครกล้าทำอะไร เพราะว่าคิมยังอยู่ แต่ถ้ารู้ว่าคิมหมดสภาพแล้ว เป็นไปได้ครับว่าจะมีการแข่งแย่งอำนาจกันในเกาหลีเหนือ และคนที่ห่วงที่สุดก็คือเพื่อนบ้านอย่างญี่ปุ่นอย่างเกาหลีใต้อย่างจีนนี่แหละ ว่าความยุ่งวุ่นวายทางการเมืองในเกาหลีเหนือเนี่ยมันจะนำไปสู่อะไร เพราะว่าประเทศนี้ปิดมาตลอดตั้งแต่คุณปู่ก่อตั้งเกาหลีเหนือหลังสงครามโลกครั้งที่สอง คิม อิลซุงเนี่ย ปกครองประเทศตั้งแต่ หลังสงคราม หนึ่งเก้าสี่แปด จนถึง หนึ่งเก้าเก้าสี่ เสียชีวิต และลูกคือคิมจองอิลก็ขึ้นมาตั้งแต่ หนึ่งเก้าเก้าสี่ มาถึง สองพันสิบเอ็ด ส่วนตัวหลานคนนี้นั้นเป็นผู้นำรุ่นที่สามเท่านั้นเนี่ย ขึ้นมาก็ไม่ถึงสิบปี ความจริงตอนที่ขึ้นมาใหม่ๆก็ไม่มีใครเชื่อว่าเด็กน้อยคนนี้ตอนนั้นก็อายุแค่ยี่สิบกว่าเท่านั้นนะครับยังไม่ถึงสามสิบด้วยซ้ำไปเนี่ย จะสามารถทำให้บรรดาเหล่านายทัพแม่ทัพนายกอง ที่อยู่มานานรุ่นพ่อ รุ่นลุง จะยอมรับเขาแต่คิมก็ทำได้ครับ แล้วช่วงหลังนี้คิมสามารถจะแสดงความสามารถทางด้านการทูต ถึงขั้นที่ทรัมป์ยอมเจอ ถึงทรัมป์ที่ยอมประกาศว่าจะไม่ กระทำการใดๆที่จะ โค่นรัฐบาลของเขา ถึงขั้นที่คิมทดสอบขีปนาวุธกี่ครั้งกี่ครั้งทรัมป์ก็ยังยอมไม่กล้าประกาศว่าจะตอบโต้หรือจะจัดการ และการที่คิมน้อยสามารถทำให้ อเมริกายอมให้ธงอเมริกากับธงเกาหลีเหนือเนี่ยวางเคียงคู่กันโดยที่ผู้นำอเมริกาที่ยอมมาพบปะจับมือคนแรกก็คือทรัมป์เนี่ยต้องถือว่าเป็นชัยชนะของคิมอย่างยิ่ง ดังนั้นถ้าหากคิมเป็นอะไรไปจริงๆเนี่ย แม้กระทั่งไม่เสียชีวิต หากเป็นผัก อย่างที่สื่อญี่ปุ่นบางสื่อได้รายงานไปเมื่อวานนี้ ก็ยังแปลว่าความเปลี่ยนแปลง ครั้งใหญ่เนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นที่เกาหลีเหนือซึ่งจะมีผล อย่างยิ่ง ข่าวทั้งหมดที่มันเกิดทำให้มีการพูดกันหนักแน่นขึ้นก็เพราะว่าเช้าวันนี้เองครับ รองผู้อำนวยการของฮ่องกง Satellite ที วี ที่ชื่อ ฮ่องกง เอส ที วี หรือฮ่องกง Satellite Television รองผู้อำนวยการคนนี้ชื่อสือเจี้ยน ซิ่งโจว เขียนในเวยป๋อครับ แล้ว รองผู้อำนวยการคนนี้เป็นผู้หญิงนะครับมีคนตามเธอในเวยป๋อถึงสิบห้าล้านคนนะครับ แล้ววันเช้าเนี่ยเธอก็เขียนข้อความ บอกว่ามีแหล่งข่าวที่เหนียวแน่นมากใช้คำว่า solid source แหล่งข่าวที่เชื่อถือได้มาก ได้บอกกับเธอว่า ผู้นำเกาหลีเหนือคิมจองอึน ได้เสียชีวิตแล้ว นี่เขียนอย่างนี้ชัดๆเลยครับไม่อ้อมแอมไม่บอกว่าเป็นข่าวลือบอกว่าแหล่งข่าวที่บอกกับเธอนั้นเนี่ย ค่อนข้างจะน่าเชื่อถือแล้วเธอก็เป็นถึงรองผู้อำนวยการของสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมที่ฮ่องกง อืม แล้วเธอคนเนี้ยที่ชื่อสีเจี้ยนเนี่ย เป็น หลานสาว ของ รัฐมนตรี หนึ่งในรัฐมนตรีต่างประเทศ ที่เธอรู้จัก นี่ครับน่าสนใจมาก ขณะเดียวกันเนี่ยสื่อญี่ปุ่น ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะครับสองข่าวนี้ไม่ได้ว่าใครอ้างใครเลยนะครับ สื่อญี่ปุ่นบอกว่า คิมจองอึนได้กลายเป็น สภาพกลายเป็นผักไปแล้วหลังจากที่ผ่าตัดหัวใจ ก่อนหน้านี้ และมีภาพดาวเทียมครับนักหาข่าวนี้จะต้องใช้วิธีการจับทุกร่องรอยทุกสัญญาณเลยนะครับมีภาพดาวเทียมเนี่ย มีขบวนรถไฟ ของคิมจองอึน ขบวนรถไฟนี่ยาวประมาณสองร้อยห้าสิบเมตร มีภาพทางดาวเทียมบอกว่าเห็นรถไฟขบวนนี้ของท่านผู้นำเกาหลีเหนือที่เมืองวอนซาน วอนซานนี่เป็นเมืองพักผ่อน ซึ่ง ปกติจะเป็นจุดที่ผู้นำเกาหลีเหนือนั้น หลบไป พักผ่อน ในหน้าร้อน และนี่ก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งนะครับ แหล่งข่าวนี้มาจากเว็บไซต์ที่ชื่อ สามสิบแปด North สามสิบแปด North ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ติดตามเรื่องเกาหลีเหนือมาอย่างใกล้ชิดตลอดเช่นกัน ดังนั้นถ้าขบวนรถไฟยาวเหยียดของคิมไปอยู่ที่เมืองพักผ่อนก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาก็ไปพักร้อนที่นั่น หลังจากผ่าตัด แต่ถ้ามีคณะแพทย์จากจีนเนี่ย ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจบินไป ในช่วงไม่กี่วันเนี่ยก็จะแสดงว่าคิมต้องการความช่วยเหลือทางด้านสุขภาพ ถามว่าอ่ะ ก่อนหน้านี้เห็นหน้าท่านผู้นำเกาหลีเหนือ เมื่อไหร่ยังไง มีภาพ บอกว่า เมื่อ เมื่อไม่นานมานี้ แต่ว่าก็เกือบเป็นเดือนแล้วนะครับที่เห็นท่านประธานไปในงาน สาธารณะ แต่จริงๆแล้วเมื่อประมาณสองสัปดาห์ก่อนมีการทดลองขีปนาวุธสามครั้งสี่ครั้งเนี่ยในช่วงที่มี โควิด สิบเก้า นี่แหละ เพราะว่าช่วงนั้นยืนยันว่าเกาหลีเหนือยังไม่มี ใครติดเชื้อโควิด สิบเก้า เลย แล้วก็ลือถึงขั้นที่ว่ามีชาวเกาหลีเหนือคนหนึ่งกลับจากจีนติดเชื้อนี้มาโดนยิงเป้าเลยครับ ข่าวเรื่องเกาหลีเหนือยิงเป้าคนเนี่ยมักจะมีบ่อยๆแต่มันก็ตรวจสอบไม่ได้ว่าจริงหรือไม่จริง แต่ทางการเกาหลีเหนือยืนยันมาตลอดว่าไม่มีใครติดเชื้อแม้แต่คนเดียว เพราะว่าปิดประเทศตั้งแต่ทันทีที่มีข่าวเรื่องอู่ฮั่นของจีน ครั้งล่าสุดที่เห็นคิมจองอึนในที่สาธารณะประมาณสองสัปดาห์ก่อน โดยที่ไปนั่งหัวโต๊ะการประชุมของพรรคคอมมิวนิสต์ เกาหลีเหนือ นี่คือ ข่าวทางการ ของ เกาหลีเหนือที่เป็นทีวี ภาพดาวเทียมที่พูดถึง รถไฟ ขบวนยาวเนี่ย มีภาพด้วยนะครับเพราะว่าเป็น ข่าวที่เว็บไซต์นี้เนี่ยใช้ภาพดาวเทียมในการวิเคราะห์ข่าว การติดตามข่าวเกาหลีเหนือนี่ต้องใช้ทุกวิถีทางนะครับ เหมือนกับติดตามข่าวเมืองจีนเมื่อสักสามสิบปีก่อนครับ ต้องดูรูปทางการต้องดูสื่อทางการว่า ผู้นำจีนคนไหนยืนอยู่ตำแหน่งไหนด้วยนะครับ สมัยนั้นเนี่ยตอนที่ผมติดตามข่าวเมืองจีนใหม่ๆนั้นเนี่ย เราจะเห็น ว่ามันไม่มีแหล่งข่าวที่จะให้เราตรวจสอบได้ดังนั้นต้อง ใช้วิธีแบบวิเคราะห์ข่าว ยุคสงครามเย็นครับ ก็คือดูซิว่ามาปรากฏตัวเนี่ยใครยืนอยู่ข้างซ้ายข้างขวาของผู้นำผู้นำแต่งตัวอย่างไรสีหน้าอย่างไร ในคนนี้ตกจากกระป๋องหรือไม่ก็อยู่ที่ตำแหน่ง รูปที่ผมให้ดูนี่คือรูปดาวเทียม ของเว็บไซต์สามสิบแปด North นี่แหละครับ เขาบอกว่าเนี่ยคือรูปที่ถ่ายจากอากาศเห็นกระบวนรถไฟยาวเหยียดของท่านผู้นำเกาหลีเหนือที่ไปที่เมืองโวซานซึ่งเป็นเมืองพักผ่อนตากอากาศ ทั้งขบวนยาวขนาดนี้ก็แปลว่า เป็นเรื่องใหญ่มาเต็มคณะเลย นี่คือ หลักฐานที่มีณจุดนี้ขณะนี้ ดังนั้น เรากำลังจะเห็น ข่าวใหญ่ที่ ไม่กี่วันข้างหน้านี้ผมก็เชื่อว่ารู้ครับ เพราะว่าถ้าคิมไม่ได้ป่วยหนักถึงขั้นเป็นผัก ถ้าไม่เสียชีวิตอย่างที่เป็นข่าวลือ ต้องปรากฏตัวครับ ต้องมาแสดงให้เห็นว่าโนไม่จริงเพราะเพราะว่ายิ่งปล่อยไปนานเนี่ย ไม่ใช่เพียงแค่ทั่วโลกจะมีความมึนงงสงสัยภายในเองก็จะวุ่นวายครับ แน่นอนคนเกาหลีเหนือไม่ได้อ่านข่าวจากเวยป๋อไม่ได้อ่านข่าวจากสื่อต่างประเทศเท่าไหร่แต่ ปฏิเสธไม่ได้ว่า คนแอบดูข่าวจากเกาหลีใต้เพราะเป็นภาษาเกาหลีเหมือนกันเนี่ยไม่น้อยนะครับที่เกาหลีเหนือ ดังนั้นยังไงยังไงข่าวก็รั่วมาว่าข้างนอกเขาบอกว่าผู้นำของเราเสียชีวิตแล้ว และก็คงจะมีประกาศเร็วๆนี้ถ้าหากป่วยหนักเป็นผักนี่ก็จะต้องมีการแต่งตั้ง ผู้รักษาการ แต่ถ้าหากเสียชีวิตนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะมันหมายถึงว่าประเทศที่ปักหลักเรียกตัวเองว่าคอมมิวนิสต์เต็มที่มาตลอด ตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย แล้วตั้งแต่ทำสงครามกับอเมริกา จีนช่วยเกาหลีเหนือ อเมริกาช่วยเกาหลีใต้ และไทยเราก็ส่งทหารไปช่วยเกาหลีใต้ ก็ยังมีทหารผ่านศึกเกาหลี ของไทยอยู่ ถ้าหากเกิดระบบของคอมมิวนิสต์ในเกาหลีเหนือล่มสลายขึ้นมาเพราะ คิม เอาไม่อยู่หรือไม่อยู่แล้วเนี่ย นั่นแปลว่า เอเชียกำลังจะเจอกับความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งท่ามกลางภัยโควิด สิบเก้า วิกฤตซ้อนวิกฤตแล้วก็ยังมีวิกฤตแถมเข้ามาทางการเมืองอีกนี่เป็นเรื่องที่เราต้องเกาะติดติดตามกันอย่างใกล้ชิด ฉะนั้นทันทีที่มีประเด็นใหม่ มีแนวทางการวิเคราะห์อย่างไรผมจะนำมาเสนอทางสุทธิชัยไลฟ์นี้เชิญชวนทุกท่าน สามารถติดตามเพราะเรื่องนี้ มีผล ทั้งทางตรงและทางอ้อมต่อประเทศไทยไม่น้อยทีเดียวครับ เกาหลีเหนือใต้ถ้าเกาหลีเหนือล่มสลายเพราะคิมไม่อยู่ หรือเกิดความวุ่นวายปั่นป่วน จะเกิดอะไรขึ้น กับเอเชียและกับการเมืองโลก และคิมอายุแค่สามสิบหก แต่ว่าสุขภาพมีปัญหาครับสูบบุหรี่หนัก อ้วนมาก ไม่ออกกำลังกาย และ สุขภาพมีปัญหามาตลอด แต่ว่าพอ ต้องเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดหัวใจด่วนนี่ ก็เป็นเรื่องที่ ไว้วางใจไม่ได้จริงๆครับ เกาะติดนะครับมีอะไรเร่งด่วนแง่มุมที่ควรจะวิเคราะห์กันผมจะนำมาเสนอทันทีครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
ติดตามฟัง Suthichai Podcast ได้ทุกวันทาง SoundCloud